The world on this day.
หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาก็เข้าสู่ยุคของการแข่งขันทางอวกาศจากสองค่ายอุดมการณ์ สหภาพโซเวียตนั้นเอาชนะได้ก่อนในยกแรกด้วยการส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปเดินทางบนอวกาศเป็นคนแรกยกที่สองสหรัฐอเมริกาก็เอาชนะด้วยการส่งยานอพอลโลลงสำรวจดวงจันทร์ได้สำเร็จดาวอังคารจึงเป็นเป้าหมายต่อมาที่สองมหาอำนาจจะต้องพิชิตลงให้ได้ซึ่งนับเป็นโจทย์ที่ยากยิ่งด้วยเพราะดาวอังคารนั้นห่างไกลจากโลกมากมายนักแต่ถือเป็นเป้าหมายสำคัญเพราะว่ามีความคิดกันมานานแล้วว่าดาวอังคารนั้นเหมาะสมที่อาจจะเป็นอาณานิคมของโลกพิภพของเราได้ในอนาคต ความพยายามของสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองประเทศเป็นการแข่งขันกันอย่างน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเพราะเป็นการคัดเอาสุดยอดหัวกะทิของคนทั้งสองชาติมหาวิธีส่งยานอวกาศให้ไปลงจอดที่ดาวอังคารให้ได้แต่ความพยายามนั้นพยายามเท่าไรก็ไม่สำเร็จเพราะดาวอังคารมีวงโคจรไม่แน่นอนและหมุนห่างออกจากดาวโลกของเราไปเรื่อยๆไม่ได้หมุนรอบโลกเหมือนดวงจันทร์ ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งรัสเซียและอเมริกาไม่สามารถหาวิธีการให้ยานอวกาศไปลงจอดที่ดาวอังคารได้เสียทีตัวแปรสำคัญที่กลายเป็นบุคคลสำคัญให้องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาของสหรัฐได้กำชัยชนะอย่างเด็ดขาดก็คือคนไทยที่ชื่อว่าดอกเตอร์อาจองค์ชุมสายณอยุธยา ขณะนั้นท่านได้ไปทำงานอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่บริษัทมาตินมาริอาตาหรือล็อกฮีดมาตินในปัจจุบัน ท่านได้คิดค้นวิธีการบังคับยานอวกาศด้วยไมโครเวฟทำให้โครงการไวกิ้งของสหรัฐอเมริกาสามารถปล่อยยานไวกิ้งหนึ่งขึ้นไปสำรวจดาวอังคารได้สำเร็จในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้เองโครงการไวกิ้งทำคุณประโยชน์มหาศาลต่อการสำรวจดาวอังคารเพราะได้ถ่ายภาพและเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญต่างๆจำนวนมากส่งกลับมาที่โลกเพื่อเป็นแนวทางให้ยานรุ่นหลังๆจวบจนทุกวันนี้ รวมทั้งเป็นต้นแบบการลงจอดของยานอวกาศรุ่นหลังๆอีกด้วยขณะนี้เทคโนโลยีทางอวกาศพัฒนาไปไกลมากและความฝันในการไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารก็อาจจะเป็นความจริงในไม่ช้า แต่ความสำเร็จดังกล่าวนั้นส่วนหนึ่งก็เกิดจากฝีมือคนไทยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นเอง
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.